เรื่องหนี้ที่ใช้ด้วยชีวิต ชนัทเป็นผู้จัดการบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ซึ่งเขามีเงินเดือนหลักแสน ชนัทมีภรรยาและลูกหนึ่งคนวัยห้าขวบ ทุกอย่างก็ดูเป็นชีวิตที่ราบรื่น ทั้งเรื่องการงานและครอบครัว แต่ไม่เคยมีใครรู้ว่าอีกมุมหนึ่ง ชนัทได้วางแผนอะไรไว้ จากการที่เขาแอบไปลงทุน และไม่ได้บอกให้ครอบครัวได้รู้ จนขาดทุนยับเยิน แม้กระทั่งบ้านและรถที่มีอยู่ ก็มีอายุความในการโดนยึด เพียงแต่ว่าเขากำลังขอผ่อนผันก่อนเท่านั้น เป็นเวลาปีกว่าที่ชนัทต้องดิ้นรนคนเดียว เพื่อหาเงินมายืดระยะเวลาใช้หนี้ต่างๆ ถึงแม้จะทำงานหนักเพื่อหาเงินมาใช้หนี้แค่ไหน แต่ชนัทก็ต้องแบ่งเวลาพาภรรยาและลูกไปเที่ยวในวันหยุด ซึ่งจะเป็นวันที่เขามีความสุขมาก เพราะเป็นวันครอบครัว ชนัทบอกกับภรรยาและลูกว่าต่อไปต้องเข้มแข็ง ทำอนาคตให้สำเร็จ แม้จะดูแปลกไปบ้าง แต่ภรรยาก็รับปาก พอกลับมาจากเที่ยว เช้าวันต่อมา ชนัทกอดลูกและภรรยาแน่น และนานกว่าปกติ ก่อนที่เขาจะขับรถออกจากบ้านเพื่อไปทำงานเหมือนทุกวัน และในช่วงสายของวันนั้น ภรรยาก็ได้รับโทรศัพท์จากเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าชนัทขับรถพุ่งลงเหว และเสียชีวิตคาที่ และการจัดงานศพก็ให้เป็นไปตามประสงค์ที่ชนัทเคยสั่งเสียเอาไว้ ว่าถ้าเขาตายก็ไม่ให้สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายใดๆ ให้ทำแต่พอดีเป็นพิธี เพื่อให้ผู้ใหญ่และเพื่อนๆได้มาร่วมงานก็พอ และให้นำเงินที่ทุกคนมาทำบุญมาใช้ในครอบครัวต่อไป แต่เงินใส่ซองในงานศพครั้งนั้นก็หมดไปก่อนที่งานศพจะเสร็จด้วยซ้ำ เพราะเมื่อเขาตายบรรดาเจ้าหนี้ก็ปรากฏตัวมาที่งานศพทันที ซึ่งทำให้ภรรยาของเขาตกใจมาก เพราะเธอไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้มาก่อน แต่เจ้าหนี้ทุกคนที่มาก็ล้วนมาพร้อมหลักฐาน เธอจึงต้องจำใจเอาเงินทั้งหมดที่มีมาทยอยจ่ายให้กับเจ้าหนี้ที่มาทวง แต่มันก็ไม่เพียงพอ เธอจึงรู้สึกเหนื่อยกับเรื่องพวกนี้มาก แถมตกดึกเธอก็ยังไม่ได้นอนอีก เพราะลูกสาวมักจะสะกิดแล้วบอกว่าพ่อมาเรียกอยู่ตลอด จนเธอแทบสติหลุด แล้วก็ต้องต่อว่าและดุลูกไปหลายครั้ง พอตั้งสติได้ เธอก็อธิบายลูกดีๆว่าพ่อไม่ได้อยู่กับเราแล้ว พ่อไปสวรรค์แล้ว แต่ลูกสาวก็ยังบอกว่าพ่อก็ยังอยู่ด้วย และทุกครั้งที่ลูกชี้ไปตรงไหน พอเธอมองตามไป เธอก็มักจะเห็นเงาดำๆตรงนั้นด้วย จนวันสุดท้ายที่จะต้องไปงานศพ ก่อนออกไป เธอก็เหนื่อยมากที่ต้องหาเอกสารต่างๆมาเคลียร์เรื่องหนี้สิน เธอจึงฟุบลงไปที่โต๊ะทำงานของสามี เธอก็ได้ยินเสียงสามีเรียก สักพักลืมตาขึ้นมา เธอก็เห็นว่าชนัทมาหาเธอในแบบที่เลือดเต็มตัวไปหมด ทั้งๆที่เธออยากจะกรีดร้อง แต่ก็ทำไม่ได้ พูดไม่ได้ ขยับตัวไม่ได้ เธอได้แต่มองสามีที่ตายไปแล้ว ซึ่งตอนนี้เขากำลังชี้นิ้วไปที่ลิ้นชัก สักพักภรรยาก็สะดุ้งตื่น เหมือนดิ้นหลุดออกจากภวังค์ จากนั้นพอหายงัวเงียเธอก็หันไปมองที่ลิ้นชักพอลองไปเปิดดูเธอก็เห็นจดหมายเขียนเอาไว้ด้วยลายมือของชนัทเขาเขียนเอาไว้ว่าผมลุ้นมากว่าคุณจะหาจดหมายฉบับนี้เจอหรือเปล่าในจดหมายชนัทยังได้ขอโทษที่ต้องปิดบังเรื่องหนี้สินต่างๆที่คงจะทำให้ภรรยาตกใจมากแต่สุดท้ายเขาก็บอกว่าไม่ต้องห่วงเพราะเขาได้วางแผนชีวิตของภรรยากับลูกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วซึ่งเขาได้ทำประกันไว้หลายที่ซึ่งเป็นที่ที่ภรรยาจะต้องติดต่อไปเพื่อรับเงินประกันมาใช้เพราะยอดเงินประกันทั้งหมดจะเพียงพอในการใช้หนี้ได้และก็เพียงพอที่จะให้ภรรยาใช้ส่งลูกเรียนจบได้สุดท้ายเขาก็บอกภรรยาว่าเขาขอโทษเขาทำเต็มที่แล้วจริงๆพอภรรยาได้อ่านจดหมายฉบับนั้นจบเธอก็ได้แต่ร้องไห้น้ำตานองหน้ากับวิธีใช้ชีวิตแลกหนี้ของสามีและหลังจากวันนั้นงานเผาศพก็ถูกจัดขึ้นและจากนั้นลูกสาวก็ไม่เคยพูดว่าเห็นพ่อมาหาอีกเลยมีแต่ภรรยาเท่านั้นที่ยังเห็นเงาหรือควันมืดๆบริเวณที่ชนัทชอบอยู่เสมอมีบ้างที่ฝันถึงในแบบที่ชนัทเลือดเต็มตัวทั้งๆที่ดูเหมือนว่าเขาน่าจะหมดห่วงไม่ได้มาให้ลูกเห็นแล้วแต่ทำไมเขายังมาให้เธอเห็นในสภาพที่น่ากลัวแบบนั้นหลังจากจัดการเรื่องหนี้สินได้และทำบุญครบร้อยวันให้เขาแล้วภรรยาจึงได้อาศัยจังหวะนั้นปรึกษาพระที่นับถือด้วยพระท่านบอกว่าสิ่งที่เขาห่วงก็คงหมดห่วงไปแล้วแผนที่เขาวางไว้ก็สำเร็จหมดแล้วที่เหลือมันก็เป็นกรรมของคนที่ฆ่าตัวตายนั่นแหละที่ทำให้เขาไปไหนไม่ได้ยังคงต้องวนเวียนอยู่ในโลกของคนเป็นพลังวิญญาณแต่ก็ไม่มีพลังที่มากพอที่จะสื่อสารใดๆออกไปได้เขาเลยทำได้แค่ยืนนิ่งทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้แล้วที่เหลือก็ต้องรอเวลาใช้กรรมอื่นๆและก็กรรมการฆ่าตัวตายในชาตินี้ให้จบชีวิตของเขาจึงต้องออกมาฆ่าตัวตายทุกวันและรับกรรมต่อไปจนกว่าจะหมดอายุขัย